คิดว่าเป็นตอนที่สองเฮาเป็นทรงบอกคือเก่าตั้งแต่มีเขาเข้ามาเจ้าแนมเห็นหักแท้บ่มีค่าเลยถือป่าทิ้งไว้ตั้งหัวมันน้ำตาลังลิ้นไหลตั้งสองแก้มเหลือใจแห้งถือแกงเอาเจ้าไป สิตายตอนนี้เจ็บหลายเฮ็ดใจบ่ได้ ค่อยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดกที่สิยอมยกพระนางมาตีพามเดาต่อยเป็นพระอินทร์จำแรงลงมาก็คือเก่าบ่มีไผมาปรากเจ้าจากอายไปได้ดอกบ่อยากขอชาติหน้าขอเจ้าในชาตินี้อยู่กันอีกพันปีเจ้าอย่าหนี
ชุดนี้ 29 ใบเทา 9 ใบแดงนะฮะเดี๋ยวเรามาขึ้นเสียงกันหน่อยฮะ
โอ้โอ้โอ้
ในชุดเครื่องเล่นเดิม ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band นะฮะ
โอ้ บัดนี้
แผงหลัง 8644 นะฮะ Power Amp 4 Channel ตัวขับ
ใจหักนางยังคงมันบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถึงสิถือเขาแย่งเอาตัวน้อง
สำรองไฟด้วยค่ะ X 1ล้านไมโคร YSK ตัวใหญ่ทำหน้าที่ขับ sub 12 นิ้วนะฮะ YSK 12 นิ้ว 180 แม่เหล็ก
ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าภาพวันโตคือกอด
2 ก้อนฮะ
สาวนั่งที่กอดกวนเรานั่งนอนให้ใส่
Power Amp อีกหนึ่งตัว ทำหน้าที่ขับแผงประตูหน้าซ้ายขวา ครึ่งท่อนใหญ่ 8644 นะฮะ
หากคำสาปของ
นี่ฮะ หุ้มหนังชมพูขาวไฟสีชมพูทั้งลำฮะ
จำใจให้อดเอาต้องลืมเจ้าขึ้นมาทาน แต่ว่าตัวของเขานั้นมันก็แค่คนบาปนะลืมบ่ได้ดอกลาทางอายนี่มัน
สวิตช์ปิดเปิดไฟนี่นะฮะ preamp 7 band ฮะ ตัวตึงตัวตึงเลย โตโยต้า Vigo นะฮะ ใครอยากได้แบบนี้ งานสวยเสียงดีอีกแล้วนะฮะ เป็น Vigo เก่าเปิด cab ไม่ได้นะฮะ ได้งานสไตล์นี้ 29 ใบเทา 9 ใบแดงนะครับ ยังคงให้ความสำคัญในการเก็บสายเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะ A1 A2 และ A3 กระบอกฟิว 1 ออก 3 ฮะ ขอบคุณน้องๆฮะ มาไกลจากนครสวรรค์ฮะ โอเคนะฮะ ใครอยากได้แบบนี้ inbox มาได้เลย
ไม่ได้ดอกบ่อยากขอชาติหน้าขอเจ้าในชาตินี้
จองคิวกันไว้นะฮะ เลือกสีหนังเลือกสีไฟได้ตามความต้องการฮะ
จากกันโอ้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 
สวยเสียงดีมีโปรทุกลำฮะ